ค่ะก็เป็นเรื่องของการศึกษาไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปิดท้ายพื้นที่ข่าวในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบนด้วยที่จังหวัดลำพูนค่ะ จังหวัดลำพูนขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์เชิงรุกในภาวะวิกฤตภายใต้บริบทใหม่นำไปสู่การเป็นนิคมอุตสาหกรรมต้นแบบแรงงานสัมพันธ์สมานฉันท์ นายนิยมสองแก้วอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมอบป้ายสัญลักษณ์นิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือเป็นต้นแบบแรงงานสัมพันธ์สมานฉันท์ให้แก่สวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ลำพูนภายใต้โครงการส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์เชิงรุกในภาวะวิกฤตภายใต้บริบทใหม่ New Normal และมอบป้ายสัญลักษณ์สถานประกอบกิจการแห่งนี้ที่มีการบริหารแรงงานสัมพันธ์ที่ดีด้วยระบบทวิภาคีอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขภายในองค์กรที่ส่งเสริมความสัมพันธ์เข้าใจอันดีระหว่างนายจ้างลูกจ้างให้สามารถแก้ไขปัญหาร่วมกันโดยใช้ระบบแรงงานสัมพันธ์แบบทวิภาคีร่วมปรึกษาหารือเพื่อลดปัญหาข้อขัดแย้งข้อพิพาทแรงงานเพื่อสร้างสันติสุขในองค์กร
นอกจากนี้ครับยังได้มอบใบประกาศเกียรติคุณสถานประกอบกิจการร่วมใจให้โอกาสผู้เสพผู้ติดยาเสพติดคืนคนดีสู่สังคมให้แก่สถานประกอบกิจการจำนวนสามแห่งและใบประกาศเกียรติคุณสถานประกอบกิจการที่มีระบบการจัดการด้านแรงงานที่ดีในภาวะวิกฤตจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จำนวน สิบ แห่งด้วยครับ ก็หลายๆแห่งนะครับที่ประสบปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยก็พยายามที่จะยื้อไว้พยายามที่จะรักษาคนงานแรงงานคุณภาพของตัวเองไว้
ค่ะ
การเลิกจ้างนี่ก็เป็นเรื่องท้ายๆ
อืม ค่ะ
ที่ได้คำนึงถึงบางครั้งนี่ก็ต้องมีการร่วมด้วยช่วยกันในการตัดลดค่านู่นค่านี่ค่าใช้จ่ายต่างๆไป